สวัสดีครับณตู่แบ็คฟอกนะครับวันนี้ผมใช้คัน FALCON TOURNAMENT นี่ครับเป็นลาย X-Cross ทั้งคันเลยแต่วางไกด์มาถี่มากนะครับเพื่อให้รองรับสรีระนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะเป็นคัน weight อยู่ที่ แปดสิบห้า นะครับ แปดสิบห้า สรีระค่อนข้างที่จะอ่อนช้อยแต่ความเหนียวของเขามีแน่นอนนะเดี๋ยวเรามาดูเสียงกันกันนะ นี่ครับ นะครับ สายเฟียบนี่ไม่ต้องกลัวเลยนะครับ จัดให้เลยนี่ นี่ครับ นี่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า คันประเภทเนี่ยสรีระความโค้งเขาจะโค้งมีการสะดุดไหมป่ะโอเคครับ เอ้า สรีระความโค้งของเขาครับ ไม่ต้องกลัว คันของเขาค่อนข้างที่จะสรีระสวยโค้งสวยรับน้ำหนักดูไกด์ครับดูการวางไกด์ถี่ ดูไกด์ถี่มาก การวางไกด์กันหน่อย รับน้ำหนักได้สบาย ดูนะ โอ้ ผมปิดหน้าลอกเลยแล้วผมจะสับให้ดู ไอ้เหี้ย ดึง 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 เดี๋ยวจะดูยกขึ้นเรือเลย เอ้า ดึงสองสามเอ้า นี่ คัน FALCON TOURNAMENT เดี๋ยวผมจะลากรถปักกี้ สับผมสับแล้วปากินเอ้ย กับปากินปากินแล้วปากินแล้ว ปากิน นี่ครับมาแล้ว ปากิน มาแล้ว ปากิน มาแล้วมาแล้วปากินมาแล้วเอ้ย ปากิน ดูให้มาถึงผมเลย ปากิน เป็นไงครับเป็นไงครับ FALCON TOURNAMENT ฝากติดตามด้วยครับ หนึ่งพัน มีเงินทอนหวานเจี๊ยบขอบคุณครับ